ฮัลโหลทุกคน ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเบนจะพาไปเที่ยวสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในมาดริด ชื่อว่าเรทิโรนะคะ เกือบจะถึงแล้วนะคะ จริงๆแล้วอ่ะจากบ้านของเราสองคนอ่ะมาที่สวนเนี้ย เราจะใช้ขนส่งสาธารณะก็ได้ แต่ว่าพาบลูมาด้วยบลู Why you crying baby? แล้วก็ที่นี่นะคะ ถ้าใช้รถร่วมกับเด็กหรือว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่อ่ะต้องใส่กรงไว้ข้างหลัง แล้วก็ต้องมีเข็มขัด อย่างบูก็มีเข็มขัดเหมือนกันนะคะ บูก็ใส่เข็มขัดไว้ ก็เด็กก็ต้องใช้เป็นคาร์ซีทแบบนี้ โอเค เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวเบนแพนให้ดูข้างๆ อันนี้เป็นด้านข้างของเรติโรนะคะ ซึ่งตรงนี้หาที่จอดรถยากมากเห็นไหมตัวเองข้างๆทางเงี้ย ปกติตรงข้างทางเนี่ยเส้นขอบถนนอ่ะเป็นสีฟ้ากับสีเขียว ซึ่งราคาค่าจอดรถของสีฟ้ากับสีเขียวจะไม่เหมือนกัน สีฟ้าก็จะถูกกว่าสีเขียว สีเขียวก็คือเป็นโซนที่อยู่แบบกลางเมืองเข้าไปหน่อยนึง ถ้าวันหยุดแบบนี้ก็หาที่จอดรถไม่ค่อยได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีที่จอดรถข้างทางแบบนี้เราก็ไปในลานจอดรถที่เสียเงินได้ค่ะ มันก็เป็นลานจอดรถใต้อาคาร นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมคนในตัวเมืองมาดริดอ่ะไม่ค่อยใช้รถยนต์ส่วนตัว ถ้าถ้าเกิดว่าจะเข้าเมืองนะคะ เพราะว่ามันมันลำบากมาก ค่าที่จอดรถก็แพง ตอนนี้เดวิดหงุดหงุดหงิดนิดนึง เพราะว่าหาที่จอดรถไม่ได้นะคะ <laughs> โอเค ในที่สุดเราก็หาที่จอดรถข้างนอกไม่ได้ เดวิดก็เลยคิดว่าเออไปที่จอดรถเลยละกัน ขี้เกียจแล้ว แล้วก็ หงุดหงิดว่างั้น
ตามคาดเลยค่ะ จอดในลานจอดรถ ที่นี่ยิ่งใกล้เมืองค่าจอดรถยิ่งแพงนะคะ แต่ยังไงก็ถือว่าที่นี่เป็นลานจอดรถที่ใกล้ที่สุดสำหรับทางเข้าตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมาก็แนะนำตรงนี้เลย เราเดินไปไม่ถึงห้านาทีข้ามถนนไปก็ถึงประตูทางเข้าเลยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เบนชอบมากๆเลยที่นี่ก็คือ คนเลี้ยงหมาเยอะมาก แล้วก็เราจะได้เห็นหมาคนอื่นเยอะแยะ แล้วขอเล่นกับหมาคนอื่นได้ <laughs> คือดี แผนที่นะคะ นี่คือสวนทั้งหมด แล้วก็ <laughs> เราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีประตูเมืองอ่ะ ก็สวยอ่ะ เบนชอบ แต่ว่าเดวิดบอกว่าทางเข้าตรงนี้เขาเขาปิดปรับ ถ้าเกิดว่าเบนเดินแล้วไม่เหนื่อยมากนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเบนจะเดินจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ <laughs> ก็ดูกันอีกที เนี่ยตรงนี้คืออ่าบึงน้ำที่เบนบอกอ่ะ อยู่นี่นะคะ ตรงปราสาทกระจกนั่นแหละ แล้วก็อันเนี้ยที่มีเรือให้เราเช่าเรือพายตรงนี้ได้ หลักๆเลยก็ประมาณนี้นะคะ เสื่ออันนี้ <laughs> มีตำนานเพราะว่าปีก่อนที่เบนกลับประเทศไทยอ่ะ แล้วเบนก็กลับขอนแก่นใช่ไหม <laughs> เบนก็เลยไปซื้ออันนี้มาจากงานไหม <laughs> งานไหมก็คืองานเทศกาลประจำปีของคนขอนแก่นนะคะ ก็หอบมาจากขอนแก่นจ้ะ มาที่ที่สเปน <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปหาที่ปิกนิกกันนะคะ ให้แดดออกอีกสักนิดนึง เพราะว่าตอนนี้คือรู้สึกว่ายังเย็นๆหนาวๆอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าพื้นต้นหญ้ายังเป็นชื้นๆอยู่อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะคะ เวลาพาหมาเดินอ่ะ ที่เนี่ยก็คือบังคับต้องต้องเอ่อต้องใส่สายจูงแบบนี้ Can you show me? ต้องใส่สายจูงหมาตลอดนะคะ แล้วก็คือทุกคนต้องมีถุงขยะเก็บอึหมา เดี๋ยวเบนโชว์บรรยากาศรอบๆดีกว่านะคะ ถนนหลักในเรทิโรนะคะ คนส่วนมากก็มาขี่จักรยานเล่นสเก็ต อยู่นี่หล่อแค่ไหน สวยแค่ไหนคุณก็ต้องเก็บอึหมานะคะ <laughs>
เรติโรมีพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เฮกแตร์ หรือประมาณ เจ็ดร้อย ไร่เลยนะคะ เปิดให้บริการตลอดทั้งปี ส่วนเวลาเปิดปิดเบนแนะนำให้เช็คจากเว็บไซต์โดยตรง เพราะแต่ละฤดูกาลเวลาเปิดปิดจะไม่เหมือนกัน เนื่องจากสภาพอากาศและก็เวลาพระอาทิตย์ตกแตกต่างกันนะคะ พอเดินมาเรื่อยๆจนถึงจุดนี้ทุกคนก็จะเห็นจุดเช่าเรือ วันนั้นเบนกับเดวิดไม่ได้ลงเรือเพราะเราไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้ากันมาก่อน อีกอย่างเราพาบลูไปด้วย ซึ่งเขาไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงลงเรือด้วยเพื่อความปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายรูปข้างหน้ากันดีกว่า มันไม่ได้มานี่นานแล้วนะ มันใหญ่บางทีก็ขี้เกียจเดิน <laughs> ติดนิสัยอะอยู่ที่ประเทศไทยคือคิดว่าตัวเองแบบไปแค่เซเว่นงี้ก็ขี่มอไซค์ไม่งั้นก็ไปใกล้ๆก็ขับรถยนต์แล้วอะอยู่ที่นี่คือเป็ดเยอะมากทางเข้าหลักตรงนั้นอะที่เป็นบอกว่าเป็นประตูประตูเมือง <laughs> The Kid and the Duck
The big duck there in the fence.
เป็ดกับเด็กน้อย
ยกตัวอย่างเวลาเปิดปิดนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวเปิดให้บริการ หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม เพราะว่าท้องฟ้าจะเริ่มมืดประมาณ สองทุ่มครึ่ง ส่วนฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนที่มีกลางวันยาวหน่อยก็จะเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่เป็นทางเข้าหลักตรงมาจากประตูเมือง ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปิดปรับปรุงค่ะ
Blue happy ที่สุด He's the most happy one.
Too many. Yeah, because it's million trees to pee.
Yeah, and finally he will end up without nothing to be.
He's already without nothing.
<laughs> เป็นเพิ่งแวะไปซื้อเสื้อโค้ทตัวนี้ใหม่ให้บลู Honey, this scene so pretty. It's yellow green. Yeah.
เราก็จะพาเดินลัดเลาะมาเรื่อยๆไปจนกว่าจะถึงทางเข้าหลักเพื่อให้ทุกคนได้ชมความสวยงามของประตูเมืองนะคะ
เกือบจะถึงแล้วนะคะ ตรงนั้นน่ะ ประมาณตรงนั้นนะคะ เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งที่ถ้าเกิดใครมารถไฟฟ้าใต้ดินมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ แล้วก็เดินทะลุมาตรงสวนเลย And this is another church เนอะ
Of the million church in Madrid, yeah.
อืมเดวิดบอกว่า <laughs> โบสถ์เป็นล้านๆที่มาดริดแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่คนนิยมมาจัดงานแต่งเพราะว่าใกล้สวน
Hello everyone, we continue with our adventure here in Retiro Park. You know, the weather today is quite nice. We are middle of October and it's still like pure autumn here in Spain. Warm during the day, very cold at night. Mostly like, like winter in Thailand, because last time we went in winter and the feeling is almost the same. <laughs> And we are getting very soon to corner of the main entrance of the park, just beside the refurbishing part, where we will find Alcalá Door. Why is this called Door? Because in the past, Madrid used to have the wall all around the city, and the city has several doors to access and exit. And this one was the most famous one, Alcalá Door. Let's follow the brave dog walker. <laughs> So many dogs coming to Retiro Park.
และตรงนี้เราก็มาถึงจุดถ่ายภาพยอดนิยมกันนะคะ ถ้าเราตรงทะลุประตูเมืองไปก็จะเป็น Plaza de Cibeles นะคะ ซึ่งก็จะทะลุขึ้นไปถึงถนนกรานเบียเลยค่ะ และวงเวียนประตูเมืองวงเวียนนี้ก็ถือว่าเป็นวงเวียนหลักที่ถนนเส้นหลักของตัวเมืองมาดริดมาตัดกันตรงนี้เลยค่ะ แนะนำอีกไอเทมหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ชอบเดินหรือคนที่ไม่ใช่สายเดินนะคะ สามารถเช่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้าได้ค่ะ เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชันสมัครบริการให้เรียบร้อย แล้วก็ระบบจะตัดค่าบริการผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต คิดเป็นนาทีค่ะ โอเค เรามาเริ่มเดินกันต่อ ตอนนี้ขอมุ่งหน้าไปที่บึงเลยนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้คนจะเยอะขนาดไหน ขอแวะนิดนึง อันนี้คือต้นเกาลัดนะคะ ต้นเกาลัดมีใบแบบนี้นะ แต่ว่าเกาลัดพันธุ์นี้กินไม่ได้ค่ะ คนสเปนเป็นคนชอบกิจกรรมมากค่ะ ถ้าเราไปเดินตามสวนหรือพื้นที่สาธารณะ ก็จะเจอผู้คนจับกลุ่มออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมประมาณนี้เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเล่นฟุตบอลบ้าง รำไทเก๊กบ้าง หรือว่าจุดอื่นๆก็จะมีการรวมกลุ่มกันเล่นโยคะเป็นต้นค่ะ
ก็ถ้าเกิด summer ที่เนี่ย คนที่นี่ก็ <laughs> จะใส่บิกินี่มาอาบแดดที่นี่ <laughs> ส่วนมากแล้วคนเขาจะไปตรงที่เบนจะพาไปอ่ะ อยู่มันจะเป็นสนามหญ้ากว้างๆ อยู่ข้างๆ เป็นขอเรียกว่า Palacio de Cristal นะคะ เพราะว่ามันแปลกๆไงก็ไม่รู้แปลเป็นไทย นั่นแหละ ก็แต่ว่าที่มาดริดก็คือมีกฎห้าม topless เพราะจริงๆอ่ะพื้นที่อื่นอ่ะ topless ได้ you can topless in another place but not here.
No, not here. Only normally in all the beach in Spain is allowed
อืมแต่ว่าที่นี่ไม่ได้นะจ๊ะ
topless.
<laughs> อาจจะถูกตำรวจจับ
And of course, there's some cafeterias too here. The price is like tourist price. Haha. So <laughs> be careful because they might, they might, they might not be cheap. But at least you know if you want to have a nice coffee with the beautiful view of the lake, you can come here. Okay, and here we are back to the main road. And we have the lake, and we have the favorite panda of Benja, the super big panda. They are not only in China. <laughs> So nice background music we get. Yay. We survive. We reach the lake. Ah, Blue, now time to bath. To al agua, al agua, Blue.
This is the fish blue.
We have little fish too here. Please don't eat them. You see? They are little, of course, little. And they come, they come because they think I'm going to give them something, you see?
Quieto, Blue.
Yeah, you see them eating there. If you fall in this lake, they will eat you in two minutes. <laughs> Taking a little rest now. Ooh. <laughs> Well, look at those. They relax.
จุดต่อไปเราจะไปต่อกันที่ Palacio de Cristal เรือนกระจกแห่งเรติโรนั่นเองค่ะ ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศรอบๆบึงไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาต้องมาลองพายเรือถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆที่นี่ให้ได้นะคะ วันนี้คืออากาศดีมาก ช่วงเช้ามีหนาวนิดนึง แต่พอช่วงบ่ายสองก็เริ่มอบอุ่นขึ้นมาแล้วค่ะ บวกกับการเดินเยอะไปหน่อยก็จะเริ่มอุ่นๆนิดนึง <laughs>
อย่างที่เดวิดบอกไปนะคะ บาร์นั่งดื่ม นั่งจิบกาแฟเยอะมากที่นี่แต่ว่าราคาค่อนข้างแพง แม้กระทั่งที่เป็นบูธแบบเนี้ย บูธเล็กๆแบบเนี้ย คือราคาแพงกว่าข้างนอกอ่ะ อย่างน้อยสองเท่าเลยนะ อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะมีนักดนตรีเปิดหมวกมาเล่นให้ให้ให้เราฟังแบบตามมุมเมือง โดยเฉพาะในที่สวนสาธารณะแบบนี้นะคะ เดวิดบอกว่าเดวิดชอบเพลงนี้มาก
And
He's close. You want to donate?
Mm-hmm.
โอเค ในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ เรือนกระจกแห่งเรทิโร หรือที่เรียกเป็นภาษาสเปนกันว่า Palacio de Cristal นั่นเองค่ะ ตอนนี้ด้านในเรือนกระจกมีการจัดนิทรรศการดอกไม้ยักษ์ ทุกคนสามารถเข้าไปถ่ายรูปเดินชมเก็บความประทับใจกันได้ตามอัธยาศัยกันเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าจะมีบึงเล็กๆที่มีต้นไม้กลางน้ำ สามารถนั่งให้อาหารปลาชมนกชมไม้กันได้แบบชิลๆอีกที่ค่ะ
อันนี้เป็นขนมดังของมาดริดนะคะ เป็นขนมพื้นที่เลย แล้วก็อย่างที่คนขายเขาแต่งตัว อันนี้เป็นเป็นชุดพื้นเมืองของคนมาดริดเลยค่ะ สำหรับผู้ชายนะคะ You want one?
Yeah, you have four euros? Mm-hmm.
Pastelitos de canela, coco, vainilla, chocolate, que la tilate como el tomate.
Barquillo. <laughs>
You want which one, the normal one or
The round one, right? You prefer to try this one, honey?
Ay, cómo mola. ¿Qué pasa, Conte? ¡Ay, tu bigote! ¡Qué rayada! Fenómeno.
¿Qué quieres? Este o ese?
Este, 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 este.
Vale.
¿Un paquetito?
Sí.
Mira, vienen cinco, ¿vale? Son cuatro euritos. ¿Queréis una bolsita? Toma, cielo. Cuatro. Uno por aquí que hacen cinco, ¿vale? Gracias.
สี่ยูโรนะคะ
Typical madrileño. <laughs>
ซื้อขนมกันเสร็จเบนก็มาต่อแถวเพื่อเข้าชมด้านในกันค่ะ ด้านหน้าอย่างที่เบนบอกไป เป็นบึงที่มีต้นไม้เติบโตกลางน้ำเลยใช่ไหมคะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีสวยงามเลยทีเดียว ก่อนเข้าด้านในจะมีโต๊ะเจ้าหน้าที่ที่คอยนับจำนวนคนที่อยู่ด้านในไม่ให้เกินจำนวนที่จำกัด และเราต้องกดเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยก่อนด้วยนะคะ พอเดินเข้ามาด้านในเบนว่าบรรยากาศจำลองคล้ายๆกรงนกขนาดใหญ่ มีกิ่งไม้แห้งดอกไม้นานาชนิด และขานกขนาดยักษ์อีกคู่ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้สวนแห่งนี้ทั้งหมดในพื้นที่ เจ็ดร้อย กว่าไร่ พร้อมด้วยประติมากรรมและสถาปัตยกรรมต่างๆในที่แห่งนี้ เป็นที่ที่เฉพาะพระราชาและเชื้อพระวงศ์สามารถเข้ามาชมได้เท่านั้น ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราทุกคนที่ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมสถานที่สุดวิเศษแห่งนี้ค่ะ เดินชมด้านในเรียบร้อยเบนก็ขออนุญาตกลับมารวมกรุ๊ปกับเดวิดและบลูเลยนะคะ บริเวณนี้แหละค่ะที่เบนบอกไว้ก่อนหน้าว่าเป็นที่ที่คนนิยมมาอาบแดดในช่วงฤดูร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดแคมป์เล็กๆนั่งปิกนิกทานของว่างกับโค้กเย็นๆกันเลยดีกว่า
รู้เนาะ
It's so unique.
นี่ มันฝรั่งทอด ภาษาสเปนเรียกว่า
Patatas fritas.
<laughs> แล้วก็นี่เลย อันนี้เหมือนกุนเชียงนะ <laughs> จริงๆสองอันนี้เหมือนกุนเชียง แต่ว่าเป็นเนื้อหมูแหละข้างใน อันนี้เป็นเนื้อหมูผสมกับพริก แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหมูกับมันหมูอะ แต่ว่ามันไม่หวานเหมือนกุนเชียงอะ มันเป็นเค็มๆ ออกเค็มๆหน่อย อันนี้ก็เป็นเค็มๆเผ็ดๆนิดนึง เสียมะ
Fuet.
เสียมะ
Chorizo.
<laughs> ถ้าใครมาสเปนนะคะ คือต้องลองนี่เลย ใครๆก็ต้องลองโชริโซ อันนี้ก็เป็นคุกกี้ธรรมดา มินิโค้ก แล้วก็อันนี้ที่เราซื้ออยู่ข้างหน้า
Barquillos.
Palacio de Cristal
Mm-hmm.
อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นขนมขึ้นชื่อของมาดริด เป็นขนมประจำเมืองมาดริดเลยก็ว่าได้ แล้วก็โค้กที่นี่จะมีโค้กหลายแบบมาก เบนเบนเป็นคนที่sensitive กับคาเฟอีน เบนก็เลยกินแบบ zero น้ำตาลแล้วก็ zero คาเฟอีนนะคะ
I'm hungry.
ที่เบนเล่าไปตอนต้นคลิปนะคะว่า เนี่ยบริเวณเนี้ยพื้นที่นี้แหละที่เบนบอกว่าคนชอบมาอาบแดดตอนหน้าร้อน อืมอร่อยจัง
พอท้องอิ่มหนังตาก็เริ่มหย่อนเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยๆจะบ่ายสามโมงเย็นแล้วนะคะ แสงแดดกำลังแผดเผาก็เป็นเวลาอันสมควรแล้ว เราก็เลยเลือกเดินกลับไปที่รถเพื่อเดินทางกลับบ้านกันเลยค่ะ พอเดินออกมาจากสนามหญ้าด้านหน้าเรือนกระจกก็มาเจอถนนเส้นหลักในสวน ซึ่งเป็นถนนเส้นตรงยาวแบบนี้ ส่วนมากผู้คนก็จะมาขี่จักรยานเล่นสเก็ต โดยเฉพาะเด็กๆ เราจะเห็นเด็กๆมาหัดขี่จักรยานกันเยอะแยะเลยค่ะ เดินต่อกันมาอีกหน่อยจะเป็นถนนเลียบไปกับกำแพงที่ขนานกับถนนด้านนอกนะคะ แต่เบนบอกได้เลยว่าไม่ได้ยินเสียงรถเสียงแตรใดๆเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ อีกอย่างนะคะ จะเห็นได้ว่าสวนสาธารณะที่สเปนจะมีน้ำพุตั้งอยู่เป็นจุดๆ เป็นระยะๆ แต่ช่วงนี้เสียดายที่เราไม่ได้เห็นน้ำพุกัน เพราะโดยส่วนมากจะมีการเปิดน้ำพุในช่วงหน้าร้อนเท่านั้นค่ะอ๋อตรงนี้ค่ะ เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่อีกที่หนึ่งในสวนแห่งนี้ ถ้าใครชอบบรรยากาศทำนองจิบชาในสวนหรือดื่มด่ำมื้อเที่ยงกับบรรยากาศสวนสวยๆ มาที่นี่ได้เลยค่ะ แต่บอกก่อนนะว่าราคาค่อนข้างแรงกันเลยทีเดียว ถัดมาตรงหัวมุมนี้ แต่ก่อนเป็นไนท์คลับชื่อดังในย่านนี้เลยก็ว่าได้ แต่ปิดทำการมานานแล้วล่ะค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่ติดตามจนจบคลิป ยังไงเราสองคนขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าอิ่มแล้วก็ง่วงนอนมากเลย <laughs> Time to siesta
Siesta.
<laughs> โอเคบ๊ายบา
Bye bye. See you.
ย
<laughs>
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับผม